ฎีกาอาญา ดูหมิ่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดูหมิ่นอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก หมายถึงการด่า ดูถูก เหยียดหยาม สบประมาท หรือทำให้อับอาย การวินิจฉัยว่าการกล่าววาจาอย่างไรเป็นการดูหมิ่นผู้อื่นหรือไม่ จึงต้องพิจารณาว่าถ้อยคำที่กล่าวเป็นการดูถูกเหยียดหยาม หรือสบประมาทผู้ที่ถูกกล่าวถึงอับอายหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นการดูหมิ่นแล้ว พันตำรวจเอกสอ โจทก์ร่วมเรียกจำเลยกับพวกไปสอบถามถึงเหตุที่แจ้งความให้ดำเนินคดีแก่คนร้ายที่ร่วมกันปล้นรถยนต์ ซึ่งได้ความว่ารถยนต์คันดังกล่าวมีชื่อสอเป็นผู้ครอบครอง มิใช่จำเลย โจทก์ร่วมจึงให้สอเป็นผู้ให้ข้อเท็จจริง สอแจ้งว่าวันเกิดเหตุพนักงานของบริษัทผู้ให้เช่าซื้อ มายึดรถยนต์ของตน เป็นเหตุให้จำเลยเกิดความไม่พอใจ กล่าวต่อโจทก์ร่วมว่า ผู้กำกับเหลี่ยมใส่เราแล้ว ทั้งที่การปฏิบัติหน้าที่ของโจทก์ร่วมเป็นไปตามขั้นตอนการทำงานตามปกติ เพราะก่อนที่เจ้าพนักงานตำรวจจะรับแจ้งความเรื่องใด ย่อมต้องสอบถามข้อเท็จจริงให้ได้ความชัดแจ้งว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นเสียก่อน เพื่อคุ้มครองสิทธิของประชาชน ไม่ไม่ให้เกิดการกลั่นแกล้งกันโดยการนำเอาความเท็จมาแจ้ง ที่จำเลยพูดกับโจทก์ร่วม ด้วยถ้อยคำดังกล่าว อันหมายถึงโจทก์ร่วมใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่รับแจ้งความตามที่สอแจ้ง ทำให้ผู้ที่ได้ยินเข้าใจว่าโจทก์ร่วมเป็นเจ้าพนักงานตำรวจใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่สุจริต ถ้อยคำดังกล่าวจึงไม่ใช่เป็นเพียงคำกล่าวที่ไม่สุภาพและไม่สมควรเท่านั้น แต่เป็นการกล่าวถ้อยคำสบประมาทโจทก์ร่วม ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานกระทำการตามหน้าที่ เป็นการดูหมิ่นโจทก์ร่วม อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก